ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดสมุหราชบำรุงลำลูกกาคลองเก้าแล้วค่ะ ใครที่จะมาวัดนี้นะคะสามารถพิมพ์ใน Google ได้เลยค่ะ แล้วก็ตามแผนที่มาได้เลย อันนี้นะคะเราก็จะมาดูด้านในกันเลยค่ะ เดินหาประตูทางเข้าโบสถ์กันค่ะ ด้านนี้น่าจะเป็นด้านหลังโบสถ์ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปอีกด้านหนึ่งกันดีกว่าค่ะ โดยจุดเด่นของวัดนี้นะคะ โบสถ์จะเป็นสีทองทั้งโบสถ์เลย แม้กระทั่งบนหลังคาเลยค่ะ หลังจากไหว้พระในโบสถ์เสร็จแล้ว เราก็ออกมาทำบุญถวายสังฆทานกันค่ะ โดยที่วัดนี้นะคะจะมีการถวายพระพุทธรูปและบาตรพระเพิ่มเข้ามาค่ะ ก่อนที่เราจะถวายสังฆทานนะคะ พระท่านจะให้กระดาษและปากกาค่ะ เพื่อให้เราเขียนชื่อทุกคนนะคะที่มาทำบุญ เพื่อเป็นการเสริมดวงให้กับทุกคนค่ะ หลังจากถวายสังฆทานเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นการรดน้ำมนต์นะคะ โดยที่พระท่านจะรดให้ทีละคนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดีมากเลยนะคะ เป็นวันที่ไม่ค่อยมีคนมาค่ะ คนค่อนข้างน้อยเลยค่ะ หลังจากรับพรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ออกมาไหว้พระปิดทองด้านนอกกันค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องออกมาไหว้รูปปั้นไอ้ไข่ขอโชคขอลาภกันหน่อยละค่ะ จัดไปเลยค่ะ ล้วงไปเลยสามไห สามตัวตรงๆ ยังไม่พอนะคะ เรามาจุดธูปเพื่อดูเลขกันต่อเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็โชคดีมากเลยนะคะ ก่อนจะกลับเนี่ย ก็มาเจอขบวนแห่พระนอนค่ะ กำลังสนุกสนานเลยค่ะ เราก็เลยมาขอร่วมนะคะ ทำบุญด้วยค่ะ